ชาวเขมรสุดอึ้งทำไมประเทศไทยถึงเป็นหนึ่งในแหล่งของการท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่สุด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา มีหลายปัจจัยที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาจากที่เราได้พบเห็นและได้ยินมา จากประสบการณ์ของนักท่องเที่ยวและนี่คือเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้ชาวต่างชาติเลือกที่จะเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยมากกว่าไปที่เขมร เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยครับ ข้อแรกสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยมีความหลากหลาย ประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลาย และมีความน่าสนใจมากมาย เช่นที่นี่มีวัดที่สวยงาม และมีเมืองโบราณที่เก่าแก่ และในสถานที่ท่องเที่ยวอื่นก็มีแต่ความงดงาม ซึ่งนี่ทำให้นักท่องเที่ยวสามารถเลือกเที่ยวได้ตามความสนใจ และไทยทำให้ชาวต่างชาติมีแนวคิดที่เป็นอย่างอิสระอีกด้วย สอง อาหารที่อร่อย อาหารไทยมีชื่อเสียงทั้งในและนอกประเทศ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวต้องการมาลิ้มลองรสชาติอันหลากหลายของอาหารไทย สาม วัฒนธรรมและประเพณี ประเทศไทยมีวัฒนธรรมและประเพณีที่น่าสนใจมากมาย เช่นเทศกาลงานสงกรานต์งานประเพณีที่มีการแสดงอย่างเช่นงานลอยกระทงเป็นต้น นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้นักท่องเที่ยวต้องการมาเข้าร่วมและเรียนรู้เพิ่มเติม ส่วนข้อที่สี่ความเป็นมาของประชากรท้องถิ่น ความเป็นมาของชุมชนท้องถิ่นที่ให้มีความรู้สึกเป็นกันเอง และเปิดเผยประสบการณ์ที่ต่างๆจากที่อื่นๆ ทำให้นักท่องเที่ยวจำนวนมากต้องการเข้ามาเรียนรู้และรับประสบการณ์กับสิ่งใหม่ๆ และข้อที่ห้าการตลาดและการโฆษณา การตลาดและการโฆษณาที่เป็นมืออาชีพของประเทศไทย ทำให้มีการสร้างความรู้สึก และสร้างความสนใจในการเยี่ยมชมประเทศไทยอย่างมากขึ้น ข้อที่หกราคาและความคุ้มค่า สำหรับนักท่องเที่ยวประเทศไทยมีราคาที่เข้าถึงได้ง่าย และมีความคุ้มค่าสูงเช่นที่พักที่มีคุณภาพอาหารที่อร่อย และกิจกรรมที่น่าสนใจอื่นๆ ส่วนในข้อสุดท้ายเรื่องของความปลอดภัย ชาวต่างชาติยกให้ประเทศไทยมีความปลอดภัยสูงสุด นี่จึงทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเลือกที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทย มากกว่าที่จะเดินทางเข้าไปท่องเที่ยวที่เขมร และในเหตุผลเหล่านี้รวมกันทำให้ประเทศไทย กลายเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยม และมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในปริมาณมากของทุกๆปี นี่จึงเป็นการสร้างเป้าหมายและประสบการณ์ของการท่องเที่ยวที่มีประสิทธิภาพ ครับผมและนี่ก็เป็นบทความจากชาวต่างชาติ และหลังจากนี้เราจะไปฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันบ้าง ว่าหลังจากที่พวกเขาเหล่านั้นได้เห็นบทความของชาวต่างชาติท่านนี้แล้ว พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า ไม่ว่าประเทศไหนถ้าบ้านเมืองไม่ปลอดภัยเต็มไปด้วยโจรหรือคนร้าย ผู้คนไม่เป็นมิตรต่อนักท่องเที่ยวต่อให้มีสถานที่สวย และมีมากมายแค่ไหนนักท่องเที่ยวเขาก็ไม่ไป อย่าเข้าใจว่าบ้านเมืองสวยงามมีที่เที่ยวมากมายแล้วจะดี ถ้าจะไปแล้วประสบพบปัญหาและหายสาบสูญผมคนหนึ่งไม่ขอไปประเทศนั้นๆโดยเด็ดขาด ความคิดเห็นท่านต่อไป วัดในประเทศไทยได้มีมากมายแต่ละวัดก็ล้วนสวยสดงดงาม มีทั้งศิลปะและมีความปราณีตวิจิตรทั้งนั้น และที่สำคัญคือยังมีชีวิตชีวาอยู่ และมีทั้งวัดและวังที่เป็นโบราณสถาน ไม่ใช่เป็นเหมือนอังกอร์วัดที่เป็นแค่วัดร้างเพียงวัดเดียวที่เขมรภาคภูมิใจ ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ จริงๆแล้วฉันรักเมืองไทยที่สุดฉันเป็นคนชอบเที่ยว ฉันไปมาหลายๆประเทศทั้งทวีปอเมริกาและยุโรป และในทุกสถานที่ที่ไหนก็ไม่ดีเท่ากับประเทศไทย เมืองไทยอาหารอร่อยกินได้ทั้งวันคนเป็นมิตรและเมืองไทยก็น่าอยู่อีกด้วย ความคิดเห็นท่านต่อไป ทุกๆศาสนาไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหน แต่ถ้าคุณเดินทางมาในไทยแล้วมาท่องเที่ยวอย่างมีคุณภาพ และมีความเคารพในประเทศไทย ขอร้องคนไทยจงอย่าทำลายความไว้ใจที่ดีของนักท่องเที่ยว คนไทยต้องช่วยกันดูแลและให้บริการนักท่องเที่ยวที่ดีอย่างเป็นมิตร ความคิดเห็นท่านต่อไป ทุกเรื่องที่เล่ามานี้เป็นเรื่องที่ดี ต่อไปจะมีชาวต่างชาติเข้ามาใช้ชีวิตเกษียณอายุและทำงาน หรืออยู่อาศัยใช้ชีวิตร่วมเป็นพลเมืองไทย รัฐบาลควรมีการชักชวนให้ชาวต่างชาติได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศทั้งย้อนหลังและล่วงหน้า เพื่อเป็นการสร้างความภาคภูมิใจร่วมกันในการใช้สาธารณูปโภค และทรัพยากรต่างๆร่วมกัน โดยการซื้อพันธบัตรรัฐบาลกองทุนหรือการลงทุนอื่นใดต่อ และรับสิทธิประโยชน์ตามเงื่อนไขที่เหมาะสมด้วย นี่จะเป็นการหาเงินเข้าประเทศได้อีกทางหนึ่ง และเมื่อมีชาวต่างชาติหลากหลายเข้ามาอยู่ในเมืองไทยมากขึ้นทั้งชาวเอเชีย และต่างทวีปต่อไปประเทศไทยจะเป็นสากลมากขึ้น การผสมผสานทางเชื้อชาติศาสนาจะมีมากขึ้น จนอาจหาเชื้อสายไทยของแท้ได้ยาก การทำให้ไทยยังคงเป็นไทยอยู่ต่อไปได้นั่นก็คือ การสืบสานขนบธรรมเนียมศาสนา และศิลปวัฒนธรรมให้คงอยู่ต่อไป ความคิดเห็นท่านต่อไป ฟังต่างชาติชื่นชมเมืองไทยแล้วอดภูมิใจไม่ได้ ถ้าคนไทยบางคนไม่คอยแต่ประท้วงหันหน้ามาช่วยกันแก้ปัญหาเมืองไทยจะดีมากเลย ประเทศไทยควรปลูกฝังหน้าที่และศีลธรรมให้กับเด็กไทยรุ่นใหม่ เพื่อที่จะได้มีจิตใจที่ดีไม่ใจร้อน พร้อมให้อภัยกัน ความคิดเห็นท่านต่อไป ข้อเสียของบ้านเมืองเราก็มีเช่นทางภาคใต้ที่ทำให้เสียหายกับประเทศชาติ การทำร้ายชาวต่างชาติ เราคนไทยทุกภาคต้องร่วมมือกันสอดส่องดูแล เห็นท่าไม่ดีรวมตัวกันจัดการกับคนที่คิดไม่ดีให้สิ้นไป อย่าเอาเปรียบนักท่องเที่ยวทั้งค่าที่พักอาหารการกินอร่อย และไม่แพงสมน้ำสมเนื้อ ฉะนั้นช่วยกันดูแลชาวต่างชาติ และรักษาความสะอาดให้มากที่สุดใครทิ้งขยะจับปรับให้แพงอย่าไว้หน้าครับ ความคิดเห็นท่านต่อไป ประเทศไทยเตรียมการรับการท่องเที่ยวได้เลยหน้าหนาวนี้ รับรองฝรั่งสายยุโรปจะย้ายมาอยู่ประเทศไทยมากขึ้น เพื่อหนีความหนาว ค่าไฟค่าเชื้อเพลิงแพงมากย้ายมาพักในไทยถูกกว่ามาก ทั้งอาหารที่พักและมีแหล่งท่องเที่ยวหลายรูปแบบ แถมปลอดภัยและคนไทยยังใจดีอีกด้วย ความคิดเห็นท่านต่อไป ใช่ครับถูกต้องกรุงเทพเมืองน่าอยู่ที่สุดในโลก ถ้าจะให้ดีรัฐบาลต้องปราบปรามจริงจังกับยาเสพติดให้มันหมดไปจากสังคมไทยครับ ถ้าทำได้เมืองไทยจะน่าอยู่กว่านี้มากครับ ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ผู้คนทั่วโลกสุดตะลึงอลังการงานสร้างในประเทศไทย รัฐบาลไทยทุกยุคทุกสมัยร่วมด้วยช่วยกันเห็นแล้วมีความสุขแทนครับ การท่องเที่ยวของประเทศไทยมีเทศกาลตลอดทั้งปีฉันรักประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อไป มีชาวกัมพูชากับเวียดนามบางส่วนเขาคิดว่า การมีตึกเยอะคือความเจริญใช้เป็นมาตรฐานวัดความเจริญ แต่คนไทยมองเรื่องโครงสร้างพื้นฐานความสะดวกสบาย และสาธารณูปโภคดีคือความเจริญที่ทันสมัย ความคิดเห็นท่านต่อไป สิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวนอกจากโครงสร้างพื้นฐานและธรรมชาติแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดนั้นคือนิสัยเฉพาะตัวของคนไทยที่เป็นเอกลักษณ์ ความคิดเห็นท่านต่อไป ความเป็นจริงนะคนไทยที่พัฒนาประเทศก็เพื่อให้คนไทยได้มีความอยู่ดีกินดีก็แค่นั้นเอง แต่ที่ผมแปลกใจทำไมเพื่อนบ้านข้างๆของเรา ชอบเอาประเทศไทยไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆอีกด้วย ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ การท่องเที่ยวไทยไม่ใช่สถานที่ครับแต่เป็นผู้คน วัฒนธรรมไม่ได้อยู่ที่กำแพงแต่อยู่ที่ผู้คนไม่หลงลืมมัน ความคิดเห็นท่านต่อไป ท่องเที่ยวไทยกำลังบูม ที่จริงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยน่าจะจัดอีเวนต์ประเพณี เกี่ยวกับการละเล่นของไทยขึ้นที่ท้องสนามหลวง เพื่อเป็นการสร้างความประทับใจดึงดูดนักท่องเที่ยว อีกทางเลือกหนึ่งจำได้ในวัยเด็กช่วงมีนาคมถึงเมษายนจะมีการละเล่นต่างๆ รวมถึงการแข่งว่าวหลายประเภทโดยเฉพาะการต่อสู้กัน ระหว่างว่าวจุฬากับว่าวปักเป้านี่เป็นการต่อสู้ที่ระทึกตื่นเต้นเร้าใจมาก บางครั้งว่าวปักเป้าตัวเล็กสามารถเอาชนะว่าวจุฬาที่มีขนาดใหญ่กว่าหลายสิบเท่าได้ ความคิดเห็นท่านต่อไป ไม่แปลกที่กรุงเทพจะดูเจริญและทันสมัย เพราะเป็นเมืองหลวงแต่อีกไม่กี่ปีหรอกครับ ความเจริญจะค่อยๆขยายออกไปตามจังหวัดอื่นๆของไทยแน่นอน ไทยค่อยๆทำค่อยๆพัฒนา ไม่ได้อยากแข่งกับใครหรอกแต่ทุกวันนี้ มีแต่เพื่อนบ้านนี่แหละที่ชอบเอาไทยเป็นเปรียบเทียบกันเอง ความคิดเห็นท่านต่อไป ที่พนมเปรตเจริญเพราะฝรั่งเข้าไปช่วยพัฒนา หลังสงครามโลกครั้งที่สองพอปล่อยให้เขมรพัฒนาเองบอกได้คำเดียวว่าเละ ความคิดเห็นท่านต่อไป ประเทศที่ตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งตะวันตกส่วนใหญ่จะเจริญกว่าไทยทั้งนั้น เพราะเขาจะวางพื้นฐานต่างๆไว้ให้หมด เหมือนกับสร้างกรอบให้เป็นทางเดินต่อไปอย่างมีระบบ แต่สุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็น เพราะศักยภาพที่แท้จริงของตัวตนไม่เพียงพอ ส่วนประเทศไทยยากจนที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะต้องยืนด้วยขาของตัวเองมาตลอด การพัฒนาไปอย่างช้าๆถึงขนาดว่าต้องกู้เงินมาพัฒนาชาติ บ้านเมืองก็ถูกสกัดกั้นโดยเงื่อนไขต่างๆมากมายมาโดยตลอด การพัฒนาของประเทศไทยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบมาก่อน ประเทศไทยไม่ได้มีใครมาวางระบบไว้ให้แต่พวกเขามีพัฒนาชาติบ้านเมือง และปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากับสังคมไทยมาโดยตลอดจนถึงทุกวันนี้ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ และทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปใน อี พี นี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ